ผมพูดผิดนะให้เหยียบหน้าเลย นะทำไปทำมามรดกโลก จะกลายเป็น คฤหาสน์และโรงแรมรีสอร์ทของนายทุนหมดทั้งประเทศ ผมก็เป็นปากเป็นเสียง เดี๋ยวนี้สำนักข่าวสถานีโทรทัศน์ ช่องรายการโซเชียลมีเดียก็เปลี่ยนจากรายการวิพากษ์วิจารณ์ติดตามนโยบายรัฐบาลก็เปลี่ยนเป็นรับจ้างเชียร์รัฐบาลกันหมดแล้ว ก็เหลือรายการทนายเดชาเนี่ยนะครับ จะคอยเป็นปากเป็นเสียงคอยตามนโยบายรัฐบาลทุกเรื่อง นะครับ นโยบายรัฐบาลหลายเรื่องก็มีปัญหาเช่น การเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนด ตอนนี้ก็ คุณชัยวัฒน์ จาก อุทยานแห่งชาติกับสปก.ก็โต้กัน เพราะว่าอะไร คุณชัยวัฒน์บอกว่าสปก.มีการลุกล้ำที่อุทยาน นะครับ เหมือนกับจะเอาที่ของอุทยาน นะไปออกเป็นสปก.และต่อไปนายทุนก็จะ เอาที่อุทยานไปเป็นของตัวเอง อันนี้เป็นคำกล่าวหาของคุณชัยวัฒน์ส่วนสปก.ก็บอกว่าเขาทำตามกฎหมาย นะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย แต่ผมว่านะครับ นโยบายเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดเนี่ยต้องระวังนะครับ ผมกลัวว่าที่ดินที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติ ของคนไทยทั้งประเทศจะตกเป็นของนายทุนหมด และผมไม่เชื่อหรอกว่า ชาวบ้านเกษตรกรเนี่ย ที่ได้สปก.ไปแล้วเนี่ยจะรักษาไว้ได้ เพราะว่าผมเองก็ทำคดีเกี่ยวกับเรื่องสปก.ที่เขาใหญ่อยู่หลายคดี นะก็พบว่าคนที่ไปซื้อที่ดินจากสปก.เนี่ยก็ซื้อมาจากชาวบ้าน ชาวบ้านก็ไปขายให้กำนัน กำนันก็ไปขายให้กับนักการเมืองท้องถิ่น นักการเมืองท้องถิ่นก็ไปขายให้กับนายทุน หรือคนเศรษฐีในกรุงเทพก็ผมทำคดีอยู่ ผมยืนยันได้เลยว่าที่ดินที่เป็นสปก.ทั้งหมดเนี่ยนะหรือหลายส่วนในเขาใหญ่เนี่ย ผมกลัวว่ามันจะตกไปของนายทุนหมดทำไปทำมามรดกโลก จะกลายเป็น คฤหาสน์ และโรงแรมรีสอร์ทของนายทุนหมดทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นนโยบายที่ว่า แปลงสินทรัพย์เป็นทุน จากสปก.เป็นโฉนดเนี่ยผมว่าสุดท้าย ชาวบ้านเป็นเพียงผู้อาศัย เป็นรปภ.คนทำความสะอาด เพราะชาวบ้านที่เป็นเกษตรกร พอได้สปก.มาก็ขาย นโยบายรัฐบาลนี้ก็บอกว่า จากสปก.เป็นโฉนดเอาไปกู้เงินไปอะไรต่างก็ขายหมดเรียบร้อยโดนยึดโดนอะไรหมด นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากรัฐบาลว่านโยบายจากสปก.เป็นโฉนดเนี่ยต้องระวังสุดท้ายนายทุนยึดภูเขาหมด นะต่อไปไปเที่ยวเขาใหญ่เนี่ยเราจะไม่มีที่เที่ยวนะ เราจะไม่มีที่เที่ยวเพราะอะไรเพราะมันจะกลายเป็นโรงแรมรีสอร์ทคฤหาสน์มหาเศรษฐีนักการเมืองหมด เหมือนกับพัทยา ไปปุ๊บเดินชายหาด อันนี้ชายหาดก็โรงแรม5ดาว อะไรต่างๆ ชายหาดก็จะไม่มีที่เดิน เพราะว่าทรัพย์สินทั้งหมดก็จะกลายเป็นของ นายทุน และนายทุนที่พัทยาทุกวันนี้ก็ ที่ดินโรงแรมต่างๆก็ตกเป็นของพวกจีนเทาหมด เพราะจีนเทาก็มาอยู่ในประเทศไทยเยอะ เงินผิดกฎหมายเงินสีเทาก็มาซื้อโรงแรมรับขายฝากรับจำนองจำนำ ที่ดิน นะครับ นะหมดแล้วนะครับ พัทยาเนี่ยไปถามดูนะถ้าผมพูดผิดนะให้เหยียบหน้าเลย นะมีคนมาปรึกษาคดีหลายแล้วเพราะว่าโรงแรมเนี่ยใครประกาศขายปุ๊บจีนเทาซื้อหมด นะจีนเทาพวกนี้ก็พูดภาษาไทยด้วยมีเจ๊คนหนึ่งนี่ซื้อเยอะ หลายหมื่นล้านอ่ะ นะครับรัฐบาลต้องเข้าไปดูนะครับโดยเฉพาะหน่วยความมั่นคงเนี่ยพัทยาเนี่ยต่อไปเนี่ย นะทั้งเมืองเนี่ยต่อไปทรัพย์สินที่ดินต่างๆก็จะเป็นของพวกจีนเทาหมด นะนอกนั้นก็จะเป็นพวกรัสเซียมั่งฝรั่งมั่ง เกาหลีอะไรต่างๆไปนะครับคนไทยก็คือนะเด็กเสิร์ฟพนักงานล้างจาน คนขับรถนะครับ เจ้าของประเทศก็จะกลายเป็นผู้อยู่อาศัยจีนเทาก็จะกลายเป็นเจ้าของทรัพย์สินก็เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านเราอะ สามเหลี่ยมทองคำอะไรต่างๆอะนะมีคาสิโนมีอะไรต่างๆนะทำสัญญาเช่า99 ปีสุดท้าย นะที่ดินส่วนนั้นก็ตกเป็นของ จีนเทาหมด นะครับก็ไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเราก็ไม่ต้องบอกว่าตรงไหนนะฮะ นะประเทศเราก็จะเหมือนอย่างนั้นเนี่ยต่อไปก็ภูเก็ตก็เหมือนกัน นะบริเวณแหล่งท่องเที่ยวเห็นไหมค่าเครื่องบินก็แพงอะไรก็แพงเพราะที่นั่นเขาใช้เป็นดอลลาร์ เงินบาทมันก็จะไม่มีค่าเหมือนกับเพื่อนบ้านเราอะเขาใช้เงินหยวน เขาไม่ใช้เงินบาทแล้วไม่ใช้เงินของประเทศนั้น นะครับอันนี้ผมก็ นะได้รับฟังมาจากนักธุรกิจและคนไทยที่ไปอยู่ในต่างประเทศเขาเล่าให้ฟังนะภูเก็ตอะไรก็แพงหมดอะนะมันจะเป็นเมืองแบบนานาชาติเหมือนสิงคโปร์อะไรต่างทรัพย์สินโรงแรมต่างๆก็จะเป็นของต่างชาติคนไทยก็ นะพนักงานเสิร์ฟแม่บ้านพนักงานทำความสะอาด นะเป็นผู้อยู่อาศัยอะนะคนไทยที่อะไรก็ขายที่ขายทางอะไรก็หมดก็เช่าบ้านเขาอยู่เช่าโรงแรมเช่าอะไรคืออนาคตจะเป็นอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นก็ฝากนโยบายเรื่องสปก.เป็นโฉนดอะไรนี้ก็ต้องระวังนายทุนมันจะเอาไปหมดทั้งประเทศ นะครับก็ฝากรัฐบาลดูแล ต่างๆเหล่านี้อันนี้เป็นเรื่องที่ผมได้รับข่าวสารมาก็เรียนให้พี่น้องได้ทราบ เข้าใจนะครับ นะฮะมีอะไรก็อยากจะเป็นปากเป็นเสียงนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย นะ นะมีปัญหาข้อกฎหมายมีปัญหาเรื่องความไม่คืบหน้าคดีความต่างๆก็โทรศัพท์มาพี่เดก็ยินดีให้คำแนะนำตอบปัญหาเบื้องต้นไม่มีค่าใช้จ่าย นะตอบปัญหาข้อกฎหมายข้อนั้นข้อนี้หลังจากนั้นพอท่านได้ความรู้ทางกฎหมายแล้วท่านก็ไปช่วยตัวเองไปจ้างทนายของท่านเองก็ได้ ใครก็ได้ที่ท่านไว้วางใจก็เป็นบริการตอบปัญหาข้อกฎหมายข้อร้องทุกข์ข้อร้องเรียนหรือท่านอยากจะเป็นข่าวอยากดัง เราก็ประสานนักข่าวให้ก็ไม่มีค่าแถลงข่าวอะไรแล้วครับ นะฮะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับนะฮะใครรักพี่เดมากก็ส่งไวน์มาให้แค่นั้นแหละ นะครับตังเติงอะไรก็ไม่ต้องมาให้อะไรต่างๆนะครับผมไม่ได้รับบริจาคอะไรต่างๆอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ